เริ่มต้นที่สองพันบาท
สี่สิบแปดนะบัง
ไม่แต่ถ้าแต่จัดปนา ฮะ จ่าย เดี๋ยวแต่คุณทำธุระปุเล่นกว่าเถือไม่อายนะเดี๋ยวได้ดีนะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับรถบ้านหาดใหญ่โดยพิบูลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ หลังจากฝนหยุดตกนะครับก็มีโปรโมชั่นแรงๆนะครับมาพร้อมฝนอีกแล้วนะครับก้องพิบูลคาร์เซ็นเตอร์พี่ครับวันนี้มี mazda สองกามาหนึ่งคันนะครับตอนเที่ยงก็เอ่อออเดอร์ไปแล้วนะครับคันนี้บอกเลยว่ารถเทวาพร้อมพร้อมเองหนึ่งคันและก็ราคาพิเศษมากๆนะครับคันนี้เป็นรถปีใหม่แต่นำมาจากโปรโมชั่นนะครับพอจากห้องบอกว่าแคบคล้ายนะครับอยากคล้ายนะครับอยากจะเปลี่ยนรถนะครับ
เสีย
อยากจะได้เจตีนังไปเที่ยวปีไหม
เอเวอเรสต์เพิ่งเข้าไหม ปีสิบเจ็ด ไม่ถึงห้าแสน
ตัวท็อปซันรูฟไทเทเนียม
มามันแต่ไม่วินแล้ววะ
ไม่วินครับจอง
ครับจองจองจอง ไม่ถึงห้าแสนเพื่อพาไปเล่นก่อนนะวางลูกค้าไม่ตันรับ
ลูกค้ากี่ก็แหละ
สิบแล้ว
ห้าสิบห้ายี่สิบหนึ่งร้อยโอเคนะครับพี่ครับวันนี้เรามีรถจัดโปรให้ซี่กันนะครับ
ไป ไอ้นี่เพิ่งเข้ามาเลยเอารถเข้าไหมไปเลย
พึ่งข่าวไหมสดๆร้อนๆเลยนะครับ
นี่เพิ่งจอดเลยตีราคาแท้เหล็กเหยาขายเลย
อยากได้รถที่ว่าช่วงล่างดีนะครับฟังก์ชันจัดเต็มนะครับตัวนี้เบาะแถวที่สามปรับไฟฟ้าแล้วนะ
ใช่
เป็นเบาะท็อปราคาสนุกไทเทเนียมปีได้มั้ง
ไทเทเนียม กับ ปีสิบเจ็ด
Ford Everest นะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสองหก ออโต้นะครับตัวนี้เป็นตัวเกียร์หก
ครับ
speed เป็นเกียร์ออโต้นะครับสีขาว
มือเดียวป้ายเดียวมือเดียวป้ายแดง
ป้ายแดง
เดิมเดิมตรงรุ่น
แล้วก็หลังคาซันรูฟนะครับสีขาวนะครับสีขาวสวยๆเลย
ซันรูปล้อแม็ก ล้อแม็กยี่สิบไหมเดี๋ยว
ล้อแม็กครอบยี่สิบกับล้อแม็กตรงรุ่นนะครับเป็นล้อแม็ก
ตรงรุ่นยี่สิบตรงรุ่น
ลายของ ford เลยนะครับพี่ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าฟังก์ชันมาเต็มนะครับแต่ก็ที่สำคัญนะครับเป็นรถที่ว่าน่าใช้มากๆนะครับเพราะว่าสมรรถนะนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับแรงมากๆนะพี่ตัวนี้นะครับเป็นตัวไทเทเนียมเลยนะครับเป็นตัวไทเทเนียมครับเขื่อนซ่องล้อนะครับเบาะแถวที่สามนะครับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับทั้งคู่เลยนะครับทางด้านซ้ายเลยก็ด้านขวาเลยนะครับนี่เลยสวยๆนะครับ ปีสองพันสิบเจ็ด
ปีสิบเจ็ด
เล็กไม่พอจะสาบไม่ว่าเต่าอะไรได้
เด็กไม่สองแสนนิดๆมือเดียวใบแดง
มือเดียวไปแดงรถสวยเดิมนะครับ
ใส่คนเดียวเข้าทุนตลอด
สวยเดิมนะครับน็อตอะไรเดิมๆหมดเลยนะครับพี่ครับรถคันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับแต่ว่าพี่วุ้นคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับบอกเลยว่าอดใจไม่ไหวนะครับที่จะมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับแล้วก็ไปได้ในช่วงของภายในกันบ้างนะครับ
ครับ ภายในภายใน ภายในเบาะหนังนะครับเบาะหนังไฟฟ้าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันมี cruise control นะครับเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที นะครับมีหน้าจอ touch screen มีจอถอยหลังมีกล้องถอยหลังเรียบร้อยนะครับเปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้นะครับระบบต่างๆนี่สุดยอดนะครับแล้วก็เทเด่นอีกหนึ่งอย่างก็จะเป็นหลังคาซันรูฟนะครับมีไม่มากมีไม่กี่คันนะครับออกมาจากศูนย์ป้ายแดงใช้หลังคาซันรูฟมานะครับก็เป็นตัวนี้ครับตัวท็อปไทเทเนียมครับตัวนี้เอาไปเลยเสีย
ราคา
สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทพอ
ฮะ Ford เอเวอเรสต์ปี สองพันสิบเจ็ด นะพี่บอกเลยว่าตัวนี้เป็นเบาะสีดำล้วนนะครับ
ดังอื้อเลยอะบู ก็ขายแล้วขายวันนี้
ตั้งแต่จากโรงงาน
มันเป็นโปรโมชั่นสามวันแต่ถ้าว่าไม่ทันวันนี้ก็ก็ไม่ทันถ้าไม่ได้ดูคลิปนี้ก็ไม่ทันจริงๆ
ครับ เบาะไฟฟ้าคู
ใช่
ภายในดำล้วนหลังคาดำนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับเป็นเบาะหนังแท้เดิมๆนะครับพี่ บอกเลยว่าราคานี้พิเศษสุดๆนะครับสำหรับรถ ford ปี สองพันสิบเจ็ดราคา
สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
ราคาลดแล้ว
สี่แสนไม่ไม่ลดไม่ได้แล้วราคาเดียวเลย
ถ้าว่าต่อบวกหนึ่งหมื่น
ถ้าต่อไม่ลดเลยกัน
ถ้าต่อบวกหนึ่งหนึ่งขังบวกหนึ่งหมื่นนะครับ
สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทปี
สี่แปดเก้านะครับสำหรับ Ford เอเวอเรสต์ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ
รีวิวอะไรครับ รีวิว เอช วัน โอเคได้ครับ
เอช วัน โอเคเดี๋ยวพาไปชม
มาเลย
เอช วัน
เอช วัน บัง โดทัวริงโด
อ๋อ
เอ้าเดี๋ยวไปโชว์รถคันแรกกันก่อนนะครับมากันดีพี่ครับเดี๋ยวออดใจสักนิดนะครับมากันดี
ได้ยินเหรอเอ็กซ์ วัน
Mazda กันก่อนนะครับ
มาได้ตัวท็อปครับปีสองพันยี่สิบครับ
เอ่อ ตัวนี้เป็นตัวรองหรือตัวท็อป
ตัวท็อปครับ
ตัวท็อปเลยใช่ไหม
บอ two-tone ครับ
เบาะ two-tone นะครับ
บอ two-tone กับมายีครับ
ตัวนี้เป็นเบาะ ตัวนี้นะครับเป็น Mazda สองปีสองพันยี่สิบนะครับตัวนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ ไอ หนึ่งจุดสอง ไม่ใช่ หนึ่งจุดสาม
หนึ่งจุดสาม
ไฮพัดหรือไอก็เน็กเอาลง
ไม่ อีเล็กเตอร์ไปแล้ว
ฮะ อ๋อไม่มีจะไฮพัดไอคอนิกแล้ว
เอสเลเทอร์ได้โชว์ไปแล้ว
เอสอะไรนะ ลีเตอร์
เอออะไรเลเทอร์
เอสเลเตอร์
นี่ตัวเลขต่อไปในเรียนเสียสวยๆเลยโบอะไรจะเป็นโบ two-tone กับมายี่ปนหนัง
อ๋อตัวท็อปแล้ว
ตัวท็อปเลยแล้วโบตัวท็อปแล้วแต่มันอาจจะมีท็อปว่านี้สักทีแต่ว่ามันด้ามันกระทบมันกระไดมาบันนี้อยู่แล้ว
ครับ บอกเลยว่าฟังก์ชันเต็มบีเบาะของเขานะครับเป็นเบาะการดีไซน์ระหว่างเบาะนั่งแท้และก็กำมะหยี่นะครับปีจากโรงงานเลยแล้วก็จะมี marking นะครับตรงกลางจะเป็น
สูงกว่านี้เอสพีใช่ไหม
marking สีขาวนะครับแล้วก็หัวเบาะจะเป็นหัวเบาะแบบหนังนะครับ
ก็บอลนานีน่าเลยครับได้ครับมังยิ้มแป๊บเดียวครับ
พวงมาลัยฟังก์ชันแอร์ออโต้นะครับ ฟอร์ไอ Mazda นะครับผมชอบอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Mazda สอง Mazda สามนะครับจะมีอุปอัพนะครับหน้าจอนะครับตรงในคอนโซลเลยนะครับสามารถนะครับปรับได้สะดวกสบายนะครับผู้ขับขี่นะครับสามารถปรับได้สะดวกเลยนะครับถูกเลนต่างๆฟังก์ชันต่างๆกรอบเลยนะครับรถปีสองพันยี่สิบเครื่องพันสามนะครับ
ไม่มีตังค์
S Leader
ครับ
สีเทาสีดานนะครับเป็นตัวสีประตูตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสาม Sky Active นะครับเครื่องเบนซินนะพี่เครื่องเบนซินนะจ๊ะ
ใช่ เอาไปเลย
สองห้าเก้า
สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
หลอดไปหนึ่งหมื่นบ้าง
สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
เรียกว่าเรียกว่าชาววันเที่ยงหลอดแล้วมา
ไม่หลดดิ
หลอดหนึ่งหมื่นบ้าง
สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
หลอดไปหนึ่งหมื่นสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทบอกเลยว่าจะของมาไหวอยากขายหน่องแคบขายรถปีสองพันยี่สิบขายแก่สองสี่เก้าปี
มี mu-x ขับสี่ไหมครับ
มีครับสี่ตอนนี้ยังไม่มีครับเอ้าหุ้นไดไอ้แกปีปีก็ยักรีวิวหุ้นไดปีมาดูหุ้นไดครับหุ้นไดปีสองพันสิบแปด
เอ็กไม่ ไม่มีอ้าวแล้วก็หุ้นไหน ครับ
ทัวริง
ครับ
เอ่อหลีกไม่เซนหกหมื่นสามพันโล
ตัวนี้เป็นตัวสิบเอ็ดตีนัง
สิบเอ็ดตีนังครับ
เบาะหนังนะครับซี่ครีมนะครับหรือว่าซี่เบจนะครับตัวนี้เป็นเอ่อประตูนะครับประตูไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับเป็นเปิดเปิดแบบแมนนวลนะครับแต่เป็นเบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานนะพี่ปีครับตัวนี้รถปีสองพันสิบแปดนะครับ
ตัวรถสีดำ บ่อหนังแล้วครับ
สองจุดห้า Touring
ทัวริง
นะครับ
ดีเซล
ดีเซลนะครับตัวนี้ดีเซลเลยนะครับสีดำบอกเลยว่าสวยอีกหนึ่งคันนะพี่ยางไม่ไหมนะครับยางมิชลินนะครับแล้วก็ล้อแม็กตรงรุ่นนะครับของฮุนไดนะครับ
ต้องดูด้านท้ายครับน็อตได้เดิมครับรถสวยนะครับรถสวย
นี่เลยนะครับ
นี่มุดได้เดิมน็อตได้เดิมนะครับแล้วก็เป็นปีสองพันสิบแปดด้วยไม่แพงตัวนี้นะครับไฟไฟได้ไรนี่สวยนะครับสะอาดตามตรงรุ่นภายในสะอาดนะครับเบาะแถวที่สามก็แทบจะไม่มีรอยใช้งานนะครับ
ครับ พร้อมๆนะครับอีกหนึ่งคันนะพี่อยากได้แบบครอบครัวบ้างเราขายหุ้นไหนไปบ้าง
ครับ
เออ ร้อยละแปดสิบ เอาไปใช้ในครอบครัว
โอ้แพงนะกินนะตัวรอยรับแอดทิปเลยนะ
มีนิสสันเทียน่าสองร้อยเอ็กซ์แอลไหม
เปอร์เซ็นต์
เทียน่ามีครับ
มีครับ มีครับ
มีสองกันครับ
มีสอง อาร์ เอ็กซ์ วีแล้วก็มีทั้งสองร้อยเอ็กซ์
อ๋อมีสองอากันหนึ่ง ครับ
แอลนะครับ
เทียน่ามีสองกันครับ
มีเทียน่าสองคันนะพี่ปีครับคันนี้นะครับเป็นตัวทัวริงสีดำนะครับรถปีสองพันสิบแปดนะครับช่วงนี้บอกเลยว่าสวยอีกแล้วนะครับสีดำนะครับเดิมๆจากโรงงานนะจ๊ะมาแล่เบาะเลยนะครับภายในรถนะครับเบาะเลยเบาะหนังนะครับไม่มีหยับไม่มีย้อนมีบางก็รองรอยนะครับข้องหนังนะครับ
รองการใช้งานปกติ
หนังแท้นะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงกราบข้างประตูบีอันนี้จะเป็นลูกเลนของเขานะครับไม่ใช่จะหยับหรือว่าคาดนะครับอันนี้จะเป็นลูกเลนของเขาแบบนี้เลย
ครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทปีราคานี้นะครับจะมีดาวแดงติดอยู่หน้ากระจกรถนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับราคาพิเศษเลยของพิบูลคาร์เซ็นเตอร์เหลือห้าสี่เก้านะครับห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
ถูกต้อง ห้าสี่เก้า เล็กว่าจะเอาไม้ไปเรือห้าสามเก้าบ่
ตัวเลยลาว
ห้าได้ห้าสามเก้า
ปีสองพันสิบแปดนั่น
พ้นเดือนเก้าพันบาท
มันมีโปรอยู่กันสี่เก้าเก้าถึงวันที่สิบห้าตุลา
ไม่รู้วะเราไม่รู้วะ
ไม่รู้เลย ใครได้โอไหนก็เอาเอาเอาไว้นั้นเลยเจอโอ
ใกล้พบในไหนกับพบในนั้น ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้าปี
ปีสองพันสิบแปด
ข้อชมรอบกันปี
จัด จัดไฟแนนซ์ผ่อนเดือน เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับตัวนี้
ครับ
ขอดูเทีย
จัดเต็มได้
ครับ
หน้าหน่อยครับ
ไม่ต้องดาวครับ
ก็ชมรอบกันปี
เสียหน้าได้ครับ
ก็ชมรอบกันเลยปีปีครับหน้านี้บอกเลยว่าล้อมานะครับช่วยมานะครับเครื่องซ่องอาดีเซลนะครับแบบสบายๆนะครับขึ้นเหนือล่องใต้นะครับได้หมดเลยนะครับทั่วประเทศไทยนะครับหรือว่าจะออกนอกประเทศนะครับก็ได้หมดเลยนะครับสำหรับทัวริงกันนี้
เอา
คำว่าทัวริงก็น่าจะดูแล้วนะครับ
ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
เก้าพันบาทเอ้านะครับคันนี้นะครับอาซาบกาวฟังไว้ด้วยแล้วก็ต่อไปนะครับมากันดี toyota fortuner กันบางนะครับรถปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ
ครับ ถูกต้องครับ
ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว วี นะครับเป็นตัวเกียร์ออโต้สีน้ำตาลนะครับสวยๆประตูหลังเป็นแบบออโต้นะครับเปิดแบบอัตโนมัติแล้วนะครับล้อแม็กตรงรุ่นนะครับล้อแม็กเดิมๆเลยนะครับของ
ใช่ครับ
Fortuner นะครับ รถคันนี้บ้างไทยในกองอาจจะเป็นสีดำ
ใช่
แต่ตัวจริงของเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะพี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่น้ำตาล
ชื่อชื่อชื่อ
มันเป็นที่ช็อกโกแลต เราต้องเรียกภาษาอังกฤษจ่ายที่ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอ ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ไม่ใช่ช็อกโกแลต
เออช็อกโกแลตนั่นแหละ
โอเค
ไม่ใช่ที่น้ำตาล มันจะเป็นสีช็อกโกแลต
อ๋อที่ช็อกโกแลต
สีดำเป็นสีช็อกโกแลต
อ๋อ
ใช่มันจะรวยตกตอง
ดำช็อกโกแลตเหรอ
<laughs> ดำช็อกโกแลตเทียมตาลเจ้ยตาย ต้องเหมือนเทียมตาลเทียมตาลเจ้ยตาย
เอามาให้เลยรอบกันนะครับมาให้ชมรอบกันกันบ้างนะครับบอกเลยว่าได้อยากได้รถสักคันนะครับที่ว่าเป็นแบรนด์ลักนะครับแต่ก็สะดวกสบายนะครับแต่ก็อเนกประสงค์ fortuner นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ว่าเบอร์หนึ่งของเมืองไทยอยู่แล้วนะครับจะเป็นเจ็ดที่นั่งนะพี่ถ้าเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับความนิยมบอกเลยว่า fortuner นะครับมาอันดับต้นๆนะครับแต่ก็ราคาดีมากๆภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลพี่เจ็ดที่นั่งนะครับ พี พี วี นะครับรถครอบครัวขนาดเถเลยนะครับรถครอบครัวขนาดเถเลยราคาบ้าง
ตัวท็อป หกเก้าเก้าพอ
หกแสนเก้า
เก้าหมื่นเก้าพันบาท
จากราคาเจ็ดห้าเก้า ลดไปหกหมื่นเหลือราคา
หกเก้าเก้าพอ
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
สองพันสิบเจ็ด สองจุดเซวีท็อปครับ
ครับ
เป็นตัวท็อปสุดปีสองพันสิบเจ็ดครับ
มักไปข้างหลัง
แล้วก็หนึ่งคัน ผ่อนไม่ได้นี่ผ่อนสักสามปีป่ะ เซ
คันนี้ปีสองพันสิบสาม
อ่าปีสามตัวสมาร์ทสีเป็นสีเทาแลมโบนะครับเป็นสีเทาแลมโบมากันนี้ก็อย่าง
ไม่รู้เท่าไหร่เราเดี๋ยวเท่าเล่มโบ
อ่าเทาแลมโบนะครับ
ทำความเข้าใจง่ายๆเลย
มาพองกับสเกิร์ตรอบคันนะครับมีชุดแต่งสวยๆงามๆนะครับภายนอกสวยมากสวยจัดเลยกันนี้
บ้าง
ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กสเกิร์ตหรือว่าชุดแต่งแคปร่ารอบคันมา
ถ้าว่าจำไม่ผิดนะ ชุดแต่งนี้ไม่ได้มีแต่งนอกนะชุดแต่งนี้แต่งมาจากไหนทุนเลย
ต้องแต่งจากโรงงานนะ
ครับจากโรงงานเลยจะเป็นชุดแต่งของฟอเรสต้านะครับฟอเรสต้ามีอะไรบ้าง
ฟอเรสตา เอาไป เอาไปที่เก้าเก้าพอ
สเกิร์ตผูนะครับสเกิร์ตคาง
อุ้ยใบในอย่างสวยเลย เล่นครับเล่นครับ
สปอยเลอร์นะครับมาพร้อมเลยนะครับบอกเลยว่าซี่เทาแลมโบเครื่องพันสองนะพี่รถประหยัดประหยัดนะครับขับล้อล้อนะครับแถวบ้านเราว่างนี้นะครับบอกเลยว่าขับล้อไว้ก่อนเทไว้ก่อนนะครับ
เล่นบอลครับ ครับ
ไปได้ด้านหลัง
ได้เปรียบนะครับและก็ได้รับความนิยมนะครับภายในนะครับเบาะนั่งแถ่ล้อล้อสวยๆแถ่ๆแบบนี้นะครับตึงๆนะครับสวยมากๆเลย
สี่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับจัดเต็มไม่ต้องดาวผ่อนเดือนแปดถึงเก้าพันบาท
แล้วก็อะไรเลยบางเดี๋ยวว่าเทมไปพร้อม คาร์บอนเคปรา
คาร์บอนแคปราเกือบรอบคันเลย
คาร์บอน Kevlar นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อตรงกาบไฟนะครับหรือว่าขอบนะครับโลโก้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคาร์บอน Kevlar แล้วก็จะเป็นสปอยเลอร์ของฟอเรสต้านะครับสวยๆแถ่ๆเลยนะครับ
สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ จัดเต็มไม่ต้องดาวผ่อนเดือนแปดถึงเก้าพันบาทครับแต่ถ้าพี่มีเบี้ยดาวบ้างครับผ่อนเดือนหกเจ็ดพันบาทได้เลยครับ ตัวนั้นใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะเสีย สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ นิสสันเทียน่าครับ
อีกครั้ง ร้อยเจ็ดสิบบาทเอาไปเลย
นิสสันเทียน่าอยู่ตรงไหน
ถือดีแต่ตัวรับมึงถือตรงนะมึงไปถือความไม่ใจอ่ะ
นิสสันอ่าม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 าครับเจอแล้วหนึ่งคันเจอแล้วหนึ่งคันตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องสองจุดห้าไหมเดี๋ยวสีขาว
เดี๋ยวมึงเอาไปแก่สิบเก้าพันหกมึง
อ่ะเดี๋ยว สีขาวนี่สองจุดห้าไหม
สองหา เอ็ก วี บ้าง
อ่าดูตัวนี้ก่อนนะบีนะสีขาวตัวนี้เป็นสีขาวครับสองจุดห้า
ครับ
เอ็ก วี ครับพี่เอาไปเลย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันพอปีได้จ้ะ
ปีสองพันสิบครับเอาสิบสองกับสิบสองตัวที่เพราะว่าสองร้อย
ปีสองนะ
เอ็ก แอล เป็นสองพันสิบคันนี้ปีสองพันสิบสองนะปีเครื่อง วี หก นะครับแรงแน่นอนนะครับน้ำมันไม่ต้องห่วงกินแน่นอนนะครับเครื่องสองห้าเอ็กวี
สองจุดห้า ครับ เอาไป แสนแปดหมื่นเก้าพันพอ ซึ่งกะ
แสนแปดเก้า
ซึ่งกะจ้า ว่าไงจ้า อ่ามาเร็วมาเร็วมาเร็วเจอแล้ว เจอตัวแล้วครับ
อยู่ไหนเหรอ
ตัวนี้ครับเป็นนิสสันเทียนาปี สองพันสิบ ครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัวท็อปครับตัวรถมาเป็นสี
สีเทา สีเทาดำ
อ่าใช่
สีเทาดำ
แมง สีแมงโก้ไหม
นี่แมงโก้
แมงโก้ที่มะม่วง
นี่แมงโก้ลาวกันเดี๋ยวมึงช็อกโกแลตไปจบที่นั้นนี่มาแมงโก้ละลาว
<laughs>
แมงโก้จีน
สีเทาดำ
สีเทาสีเทาสีเทาออกม่วงม่วง
ครับ สองพันสิบสองร้อย เอ็ก แอล นะครับ
อุ้ยราคาทุกอย่าง
สองพันสิบสองร้อย เอ็ก แอล สีเทาดาวแดงอีกแล้วนะครับช่วงล่างดีฟังก์ชันเต็มนะครับเบาะหนังอับไฟฟ้ารถแท้แน่นอนนะครับแต่ราคาเท่าไหร่บ้างเปิดอยู่
อ๋อสวยเลย ภายในสวยมากภายใน หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
อ่าล็อก
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทมาเลยด้านถ่ายมา
ล็อกล็อก ขาล็อกหลอดไปเลยเบอร์หนึ่งแล้วหนึ่งห้าเก้าพอวิบแหละ
มาเลยด้านถ่ายมา
เลื่อนหนึ่งห้าเก้าพอ
บ้างด้านถ่ายทะเลมันแตกต่างกับปีที่สองนะเพราะตัวนี้ยังไม่ไม่ไม่เปลี่ยนดีนะครับ
ล็อกหลอด อืม อืมล็อกเป็น
สองร้อย เอ็ก แอล นะพี่ราคาเราเลือหนึ่งห้าเก้าเซนเซอร์สี่จุดนะครับปีสองพันสิบนะครับสองพันสิบแท้ๆเลยนะครับ
หนึ่งห้าเก้าพอ
สองศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ
เสีย ไปเล่รถเกตเดียวกันมั้ง
นิสสันเทียนา
แอคคอร์ด เอาแอคคอร์ดไปเป็นเอ่อข้อตัดสินใจ เพื่อเพื่อพี่อยากได้ที่แบบใกล้เคียงกันเกตใกล้เคียงกันตัวนี้ครับเป็นเอ่อ Honda Accord ปีสองพันเก้า
สองพันเก้า สองพันแปด
ปีสองพันแปดสองพันเก้าตรงนี้แหละสีดำตัวนี้สีดำเท่าไรแล้วเม็ดหนึ่งเก้าเก้าไหม
สองพันแปด ครับ สองศูนย์ อี แอล สองศูนย์ อี
เม็ดไรไปเท่าไหร่นะ หนึ่งเท่าไหร่นะ
คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่หนึ่ง
หนึ่งหกเก้าเองเหรอ
เจ็ดเก้าเหลือเรือหนึ่งหกเก้า
อ่าแล้วหนึ่งหกเก้าพอเอาไปเลยพี่
หนึ่งเจ็ดเก้าเหลือเรือหนึ่งหกเก้า
ที่ไงอีกหนึ่งขั้นเป็นสีขาวครับตัวนี้สีขาวเอ่อไม้ไม้ฮิตหนึ่งตัวนี้เป็นปีสองพันเก้า
ครับ
ตกมา
คันนี้สองพันสิบเอ็ดไหมอ่ะ
สองพันเก้า
สองพันสิบเอ็ดใช่ไหม
ไม่ถึงไม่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 ถึงสิบเอ็ดไฟไฟหลังไม่ขึ้นสิบเอ็ดดิ
สิบว่าสิบเอ็ดเหรอทราบว่าบ้าง
สิบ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 
สิบใช่ไหม
สิบสิบ ไฟหลังไม่ใหญ่ก้าวกัน
อันบ้าง
ปีสองพันสิบเอ็ดครับ
สองพันสิบเอ็ด
สองแสนสองแสนสองแสนสามหมื่นเก้าพัน
ไฟล้างมันยังไม่ถึงไฟล้างมันไม่ถึง
ขายรถมา
บังไม่ได้เล่ครอบคางบังไม่ได้เล่ตัวตัด เดี๋ยวบังไม่เล่คนผลิตคนคนจัดสร้าง
แบบ
ตัวไม่เล่ที่โอนกันแล้วนี่ ตัวต้องเล่ตัวตัด
ไม่ได้เลยอ่านตอกผลิต
มามัน
เอาไปสองแสนสามหมื่นเก้าพันบ่
สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ Honda Accord นะพี่พี่ครับแล้วก็ Honda City บ้างอย่าถือเป็นคนทางนี้รถดาวแดง
ครับ
รถปีไม่ไหมปีสองพันยี่สิบราคาแค่สามแปดเก้า
สามแปดเก้าเอาไปเลย
พันเทอร์โบ เอส วี
เอาไปเลย
สามเจ็ดเก้า
เหลือราคาเพียง
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทพอ
เอาไปเลย ไป
สามเจ็ดเก้านะครับ
กี่นาฬิกาเลยเนาะ
ไประวังลื่นนะเปียกไม่บือ
เธอแล้วเธออาบน้ำแล้วเธอวิ่งทำไมอ่ะ แล้วกูอยู่ไหนอ่ะ
รอแม่เหล่ารอแม่เหล่า ไป
เธอแล้วกูอยู่ไหนอ่ะ
ไป
พี่บีกำลังชมไลฟ์สดจะติดรถบ้านหาดใหญ่พิบูลคาร์เซ็นเตอร์นะครับพี่ย้ำอีกทีว่าที่เราเป็นศูนย์รวมรถบ้านพิบูลคาร์เซ็นเตอร์
ลื่นลื่น ลื่นลื่น พิบูลคาร์เซ็นเตอร์นะครับมีรถหลากหลายรถมากมายให้ลูกค้าได้เลือกนะครับให้ลูกค้าได้หากันเลยนะครับด้านหน้าบ้าง
เอาอีกท้ายอะไรก็เดี๋ยว
สี่แปดเก้า
สี่แปดเก้าสี่สี่ห้าหรอก เพราะว่าคืออ่าสี่แสนห้าหมื่นพอ
อ๋อฟอร์ดเอเวอเรสต์
เอเวอเรสต์เอาย้ำนักที่
ราคาไหมอยากขายหน่อยแคบขายเมื่อกี้คำแล้วลูกค้าบอกว่าขี้การเอารถรับบานอยากขายเลย
โอ้โห สามวันดาวันนะเสียหน้าเดี๋ยวเจ้าก็เปลี่ยนใจ
สี่ห้าเก้า สี่ห้าเก้ามาหยับอีกที่ตัวท็อปไทเทเนียมพัดตั้งการสันรูป ครับ สิบเจ็ด ไม่อยากเอารถรับบานเลยเพราะว่ามันคำเลยสี่ห้าเก้าพอสี่ห้าพอ
เสียตวนบ่
สี่ห้าทวนพอ
มือเดียวไอแดงครับ
ไทเทเนียมนะหลังคาซันรูปนะครับ
ใช่ครับ
หลังคาซันรูปนั่นน้อง
สวยๆครับ สวยๆครับ
mazda ซี เอ็กซ์ห้า
มี
เครื่องดีเซล
มี
สีขาวปีสองพันสิบสี่นะครับเดี๋ยวรอรถบ้าง
ครับ หนึ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาส่งก็มาส่งรถนะบ้างก็มาเทือนรถนะครับ
ครับ สำหรับวันนี้ก็ปิดถ่ายไปด้วยตัวนี้
โอเคนะครับนี่นะครับปิดท้ายนะครับปีสองพันสิบเจ็ด
สี่แสนห้าหมื่นบาท ปีสิบเจ็ดมาเล่นนะรถ
Ford Everest Titanium Plus นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวหลังคาซันรูฟนะครับสวยๆหล่อๆแบบนี้สี่แสนห้าหมื่นบาทส่วนพอ
เดียว อืมสี่แสนห้าหมื่นบาทพอ ปีสิบเจ็ด
ครับ
เล็กเล็กไม่สองแสนวาโลนะครับ
สองแสนโล
วิ่งปกติวิ่งทุกวันแต่ว่าตัวรถสวยนะครับเดิมๆ
ครับ ครับ
ก็สองแสนห้าหมื่นเอ้ย
ก็ สวยๆสี่ห้า
สี่แสน สี่แสนห้าหมื่นบาท
สี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับฝากไว้ด้วยนะครับพี่ครับรถบ้านหาดใหญ่โดยมีมูลการเซ็นเตอร์รถจัดโอเรามีเห็นเรามีในได้ชมมันทุกๆวันนะครับขอบคุณครับทุกการติดตามทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับผิดพลาดประการไหนก็ต้องขอข้อตรวจข้อไปเวลาที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ ขอมาฮับด้วยนะครับแต่ก็ปิดบาทประการไหนก็มาฮับไปด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ